ค้างคาวอ่ะซื้อ ซื้อทำไมเหยียบค้างคาวได้อ่ะ ไปดีกว่าซื้อปะ ไปปะ เมื่อกี้น้องก็ซื้อเหยียบค้างคาวดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย ชักไม่ค่อยดีแล้วฮะไปดีกว่าครับ ไปไปเร็วเร็วซื้อกลับบ้าน พ่อบอกแล้วให้รีบกลับ วิ่งเร็ว เป็นค้างคาวมันอยู่ตรงพื้นได้ไงวะ ยังงงเลยฮะ งงมากเลยซื้อค้างคาวอยู่ตรงพื้นได้ยังไงก็ไม่รู้ คุณซื้อเหยียบใช่ไหมเมื่อกี้ คุณซื้อเหยียบเหรอ ใช่ไหมคุณซื้อเหยียบแล้วจี๊ดจี๊ดมันร้องจี๊ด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 เลยนะ คือ คุณซื้อเหยียบค้างคาว คุณซื้อเหยียบค้างคาวจ้ะ น้ำ หลบมาทางนี้ เก่งมาก ไปทางไหนเนี่ย โน่น นี่โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย